ด้วยสาเหตุที่ว่านี่ครับปัญหาที่เป็นคราบ นะครับของชักโครกขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NVz Channel นะครับวันนี้เรามาอัปเดตคลิป ที่เราให้สาระความรู้กันไป คลิปนั้นเกือบจะ สี่แสน วิวแล้วครับแต่วันนี้ เป็นวิธีการอัปเดตเกร็ดเคล็ดลับคราวที่แล้วนะครับก็คือเราจะมาใช้สองสิ่งนี้ร่วมกันนะครับก็คือแมสนั่นเองนะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันจะเอามาใช้ร่วมกันยังไงเพื่อให้ ไม่มีคราบสกปรกแบบนี้นะครับมาดูกันเลยครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับก็คือผงซักฟอกนี่แหละครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะใช้ตัวไหนนะครับมันมีติดบ้านกันทุกคนอยู่แล้วเนาะอันนี้ผมใช้สูตรนี้ครับลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด <laughs> เปาซิลเวอร์นาโนนะครับ จริงๆมันมีพวกเนี่ยครับป้องกันแบคทีเรียด้วยนะครับผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เนาะมันเกี่ยวกับพวกคราบสกปรกชักโครกนะครับก็เลย ใช้ตัวนี้อยู่แล้วเป็นประจำนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเรามาสาธิตกันว่า จะเอามาอัปเดตเกร็ดความรู้คราวที่แล้วยังไงนะครับเพื่อให้ประหยัดผงซักฟอกเนาะ เนี่ยครับวิธีการนะครับผมเอาแมสมาตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็พยายาม ตัดอย่าให้มันขาดนะครับ อ่ะประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็คลี่ตรงกลางให้มันมีช่องนะครับเพราะ แมสมันมีหลายชั้นนะครับเราจะใช้มันทำแบบนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวเพื่อนๆ เนี่ยครับทุกคนดูตามนะครับแล้วแต่วิธีการนะครับอันนี้ผมจะเอาไส้ตรงกลางออกนะครับ มันมีสามชั้นนะครับเพื่อ ประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคแต่เราไม่จำเป็นต้องให้มันมีเพราะเราเอามาประยุกต์ใช้แบบนี้นะครับอันนี้แล้วแต่ ใครจะประยุกต์นะแต่อันนี้ผมเอามาแชร์นะครับว่าผมเพิ่งคิดได้เนาะว่ามันน่าจะ ใช้ด้วยกันได้ ด้วยโจทย์ที่ว่าของอ่ะมันจะต้องมีที่บ้านอยู่แล้วไม่ต้องไปสรรหาซื้อมาใหม่นะครับ เนี่ยครับแค่นี้เองครับเราทำเป็นถุงนะครับ เพื่อใส่เนี่ยครับ เราก็ตัก ผงซักฟอกใส่ลงไปเลยนะครับ ก็จำนวนช้อนนี่ก็คือ แล้วแต่นะครับแต่ผมจะใส่ประมาณสักครึ่งถุงก็พอนะครับ เพราะจริงๆแล้วนะครับมันจะช่วย ช่วยให้เราไม่ต้องตักผงซักฟอกครับใส่ไปปริมาณมากๆทีเดียวในนี้นะครับเพราะกดไปมันก็จะหมดเร็ว นะครับผมก็ไม่อยากจะให้ เพื่อนๆต้องมาเปลืองผงซักฟอกกันเยอะนะครับก็เลยคิดหาวิธีนี้มาอัปเดต กับคอนเทนต์แรกนะครับ อ่านี่ได้ละวัตถุประสงค์เราอยากจะให้มันประหยัดแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามาตักใส่บ่อยๆวัสดุใกล้ตัวนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เราก็รวบจีบ แล้วหลังจากนั้นแล้วแต่เทคนิคในการมัดเลยครับ นี่เราไม่ต้องหาหนังยางหรือว่าเชือกมามัดนะครับ เพราะเราก็ใช้หูอีกข้างหนึ่งนะทำได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วอาจจะกัด แบบนี้นะครับ แบบนี้ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ นี่ก็จะได้เป็นถุงแบบนี้แหละ อุปกรณ์เราง่ายได้นะครับ ทุกบ้านมีนะครับ โอเค นี่ได้มาแล้ว จริงๆมันดูสวยงามนะ แมสอันนี้แมสใหม่นะครับ ผมเพิ่ง เนี่ยครับ เอามาจากกล่องเนาะ นี่นะครับ โอเค แบบนี้นะครับ เอามาประยุกต์ใช้ได้เป็นถุงแบบนี้ละ หลังจากนั้นครับ เราก็แค่เปิดฝา ชักโครกออกมานะครับ แบบนี้ แล้วเราก็เอาตัวนี้ครับ ปกติแล้วครับ น้ำมันจะออกมาจากฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ด้วยกลไกของมันนะครับ เนี่ยครับ ผมก็เลยอยากจะให้มันอยู่ฝั่งนี้นะ สวมเอาลงไปเลย แต่อย่าให้มันไปขีดขวาง กีดขวาง ก็ต้องหลบมันนิดนึงนะครับ อย่างไงครับ มันจะสามารถแขวนไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วแต่นะครับว่ากลไกของชักโครกของแต่ละ คนนะครับ เป็นแบบไหนรุ่นไหนนะ แต่อันนี้ผมใส่ฝั่งนี้เพื่อว่าน้ำมันไหลผ่านตรงนี้ แล้วก็มันจะได้เอา เอ่อ น้ำเนี่ยครับ ผงซักฟอกเนี่ยที่มันเป็นน้ำ น้ำยาเนี่ย <laughs> เนี่ยครับที่มันออกมาจากผงเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า ลงไปด้วยนะครับ แล้วมันจะได้ เอ่อ หมดช้าดีกว่า เราจะได้ประหยัดนะ อืม โอเคนะครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นนี่เป็นคลิปอัปเดตเกร็ดความรู้คราวที่แล้วนะครับ ใช้เสริมกันนะครับ วิธีการก็เรียบง่ายเหมือนคราวที่แล้วครับ หลังจากที่ใส่ไปแล้วกดลงมาครับ เห็นไหมครับ ฟองมาเต็ม นะ ดังนั้นก็คือเราจะได้ประหยัดเวลา แล้วก็ บางทีใครไม่สะดวกอย่างเงี้ยครับ เปิดมา แล้วก็ต้อง ตักใส่ต่อครั้งต่อครั้งต่อครั้งแบบนี้ครับ มันอาจจะไม่สะดวกเนาะ อันนี้ก็คือสะดวกขึ้นมาอีกขั้น อีก อีกขั้นหนึ่งนะครับ พูดไม่ค่อยชัดเนาะ โอเค ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะอยู่ของมันแบบนี้ครับ แล้วก็ถ้ามันหมดจริงๆ เราก็อาจจะเดือนสองเดือนมาเปิดดูทีนึงแล้วกันนะครับ ถ้าฟองตรงนี้มันไม่เกิดแล้วเนาะ วิธีการเช็คก็ง่ายๆครับ โอเค ยังไงก็ลองเอาเกร็ดความรู้วิธีการแบบนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สะดวกแล้วก็ทำตามได้แล้วก็ได้ผลดียังไงก็มาแชร์คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ